ปัจจุบัน นาถยา แดงบุหงา ลาจอ สามสิบสาม ปี นั่งตำแหน่งสสพรรคใหญ่ นาถยา แดงบุหงา ชื่อจริง นาถยา เบญจศิริวรรณ ชื่อเล่นกุ๊ก เป็นนักการเมืองชาวไทย เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครติดต่อกันสองสมัย สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ มีชื่อภาษาอาหรับว่า ฮัจญะ อัสมะ แต่งงานกับนายศิรินทร์ เบญจศิริวรรณ สามีนักธุรกิจ โดยที่นาถยาได้ช่วยงานธุรกิจของสามีมาตลอด ซึ่งเป็นธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์ พร้อมๆกับทำกิจกรรมทางสังคม โดยนาถยาและสามีมีลูกสาวด้วยกันสามคน นาถยาแดงบุหงาได้ฉายาว่าเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ เพราะมักเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าหลายชิ้น และมีค่าตัวในราคาที่สูง ในระหว่างที่มีชื่อเสียงได้แสดงประกบคู่กับดาราชายหลายคน เช่น สรพงษ์ชาตรี ยุรนันท์ ภมรมนตรี เศรษฐาศิระฉายา ปัญญานิรันดร์กุล อนันต์บุญนาค ชลิตเฟื่องอารมณ์ ลิขิตเอกมงคล ไพโรจน์ใจสิงห์ หลังจากละครเรื่อง ผู้ชนะสิบทิศทางช่องสาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่รับบทเป็นตะละแม่จันทรา แล้วนาถยาก็ผ่อนบทบาทการแสดงลง ด้วยการหันไปประกอบธุรกิจส่วนตัว และได้แต่งงานกับนายศิรินทร์เบญจศิริวรรณ สามีนักธุรกิจ โดยที่นาถยาได้ช่วยงานธุรกิจของสามีมาตลอด ซึ่งเป็นธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์ พร้อมๆกับทำกิจกรรมทางสังคม โดยนาถยาและสามีมีลูกสาวด้วยกันสามคนได้แก่ เกศิลินศิยาเบญจศิริวรรณ กิฟสิชานาถเบญจศิริวรรณ กีกี้สิตานันเบญจศิริวรรณ ในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นาถยาได้ลงรับสมัครเลือกตั้งในเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นาถยาลงรับเลือกตั้งสังกัดพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง ในเขตเลือกตั้งที่ เจ็ด กรุงเทพมหานคร ลาดพร้าว วังทองหลาง บางกะปิ บึงกุ่ม สะพานสูง กับนายประพันธ์คุณมี และนายสำราญรอดเพชร ซึ่งนาถยาได้รับเลือกตั้งไปเพียงคนเดียวในทีม ต่อมาในการเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ลงสมัครสสกรุงเทพมหานครเขต ยี่สิบเอ็ด ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ และได้รับเลือกตั้งอีกหนึ่งสมัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาถยาได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และย้ายไปสังกัดพรรคไทยสร้างไทย